สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องที่จะรายงานให้ทราบสองเรื่องใหญ่ๆ เรื่องแรกก็คงเป็นเรื่องที่ เป็นที่สนใจของชาวนครแล้วก็ชาวมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ด้วยกัน ก็คือความคืบหน้าในการ แก้ไขปัญหาและการดำเนินการก่อสร้างศูนย์การแพทย์ ส่วนเรื่องที่สองเป็นเรื่องที่น่าจะแสดงความยินดีร่วมกันนะครับ คืองานวันสถาปนามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครบรอบ 23 ปี ผมขอเริ่มประเด็นแรกก่อนนะฮะ ขณะนี้ มหาวิทยาลัยของเรามีความชัดเจนมากว่ากระบวนการที่เรากำลังดำเนินการเพื่อให้มีการก่อสร้างศูนย์การแพทย์นั้น ก็ถือว่าดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย เป็นไปตามเป้าหมายทุกประการ ขณะนี้เนี่ยทางผู้บริหารได้กำหนด สิ่งที่เรียกว่า แผนที่นำทางสำหรับการก่อสร้างศูนย์การแพทย์ภาษาอังกฤษที่เรียกว่า Roadmap เรากำหนดขั้นตอนต่างๆไว้ 4-5 ขั้นตอน ขั้นตอนแรกก็คือกลับไปทบทวนดู ว่าราคากลางที่เคยกำหนดไว้ กับตัวข้อกำหนดในการก่อสร้างที่กำหนดไว้เดิมนั้น จะมีอะไรแก้ไขปรับปรุงบ้าง ขณะนี้คณะทำงาน2ชุดนั้นก็ได้ดำเนินการ เกือบจะเรียบร้อยแล้ว ไมล์สโตนชุดแรกก็คือภายในสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนมีนาเนี่ยเราก็จะได้ ราคากลางแล้วก็กรอบ ข้อ ที่เรียกว่า TOR ในการ จัดซื้อจัดจ้างหรือการก่อสร้าง พอผ่าน step นี้ไปแล้วเนี่ยช่วงที่2ก็คือการ ประกวดราคา ที่เราเรียกว่าระบบ e-auction การประกวดราคาเราก็จะดำเนินการตามขั้นตอนของระเบียบของมหาวิทยาลัยที่กำหนดไว้โดยเคร่งครัด หลายเรื่องที่ระเบียบของเรากำหนดไว้ไม่ชัดเจนเราก็จะอาศัย ระเบียบ พัสดุของสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็น ระเบียบที่ส่วนราชการต่างๆของเราใช้อยู่ หลังจากนั้น คาดว่าในช่วงเดือนเมษาพฤษภานั้นเนี่ยเราน่าจะดำเนินการเสร็จ ได้ผู้รับเหมา ที่เป็นทางการ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำตาม ระเบียบของ ทางราชการก็คือต้องแจ้งผลการดำเนินงานทุกอย่างเนี่ยกลับไปที่สำนักงบประมาณกลับไปที่กรมบัญชีกลางกลับไปที่สตง.ว่าเราได้ดำเนินการได้ผู้รับเหมาแล้ว ในขณะเดียวกันเนี่ยเนื่องจากโครงการของเราล่าช้าไประยะหนึ่ง ก็จะต้องนำเรื่องนี้เสนอสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาเพื่อเสนอต่อไปยังรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเพื่อขออนุมัติขยายเวลา ผูกพันงบประมาณ นี่เป็นขั้นตอนที่เราเตรียมไว้นะครับ ผมคิดว่า ภายในเดือน กรกฎาคมเราคงจะได้เซ็นสัญญา แล้วก็นับจากนั้นไป 1,350 วัน การก่อสร้างจะเสร็จ ซึ่งคาดว่าจะเสร็จภายในเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2561 ก็แปลว่าศูนย์การแพทย์ของเราถ้าเดินไปตามโรดแมพที่ทีมบริหารกำหนดไว้ ก็น่าจะได้ โครงการก่อสร้างที่เป็นประโยชน์กับมหาวิทยาลัยและเป็นประโยชน์กับชาวนครศรีธรรมราช ที่เรียกว่าศูนย์การแพทย์นี้นะครับ ภายในปีพ.ศ. 2561 เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องที่น่าแสดงความยินดีกับ ชาวมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ หลังจากที่ เราได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ออกพระราชบัญญัติมหาวิทยาลัย วลัยลักษณ์ มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยพระบัญญัติก็ดำเนินการไปได้ 23 ปี จะครบ 23 ปีในวันที่ 29 มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ ทางมหาลัยก็ได้เตรียมการจัดกิจกรรม เพื่อเป็นการรำลึกถึง การเกิดของมหาวิทยาลัยและการเจริญก้าวหน้าต่อไปของมหาวิทยาลัย วันที่ 29 มีนาคม 2558 นั้นเราจัดกิจกรรมทั้งวัน เริ่มต้นในภาคเช้าประมาณ 6:30 น.ด้วยกิจกรรมที่เรียกว่าเดินวิ่งสร้างสุขและกิจกรรมจักรยาน ก็มีชมรมมีสมาคมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เริ่มงานกันตั้งแต่ 6:30 น.ไปจนถึง 8:30 น.ก็อยู่ที่หน้าอาคารไทยบุรีในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ของเรา หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่งานพิธีการ ในช่วงเวลา ประมาณ 10 นาฬิกา จะเป็น งานพิธีกรรมทางศาสนา และในขณะเดียวกันเราก็จะมีพิธี มอบ เป็นเรื่องของการเชิดชู เกียรติของบุคคลบุคลากรที่ ช่วยงานกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์มา ในระยะเวลาอันยาวนาน แล้วก็ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติหน้าที่ เราจะมอบโล่เชิดชูเกียรติสำหรับบุคลากรที่มีผลงานดีเด่นในภารกิจทั้ง 4 ด้านของมหาวิทยาลัย เรามอบโล่ที่เรียกว่าเป็นขวัญใจมหาชน มวล. แล้วเรามอบโล่ เชิดชูเกียรติสำหรับบุคลากรที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่อง 10 ปีมาแล้ว 15 ปีมาแล้ว แล้วก็ 20 ปี ก็ถือว่าเป็นการประกาศเชิดชูเกียรติของ บุคลากรที่อยู่ในมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ จะมีการปาฐกถาพิเศษ โดยศาสตราจารย์ดร.วิจิตร ศรีสะอ้าน นายกสภามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ เรื่องครูในฝัน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก ท่าน ศาสตราจารย์ดร.วิจิตรเองท่านก็เป็นครูมาตลอดชีวิตประสบการณ์ของท่าน จะนำมาถ่ายทอด จากบทปาฐกถาพิเศษที่เรียกว่าครูในฝัน สำหรับผู้ที่เป็นครูที่เป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยหรือผู้ที่สนใจ อยากจะเข้าฟังก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกา ไปจนถึง 11 นาฬิกา 15 นาที ก็ชั่วโมงเศษๆสำหรับปาฐกถาพิเศษของท่านนายกสภา กิจกรรมนี้จะจัดที่อาคาร วิทยาศาสตร์การกีฬา สุดท้าย ก็จะมีในภาคบ่าย ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาไปถึง 19 นาฬิกาก็จะมีกิจกรรม Sport Day ก็มีการแข่งขันฟุตบอลเชื่อมความสามัคคีในมหาลัยวลัยลักษณ์ ในโอกาสที่เรามีอายุครบ 23 ปี บ่ายตกตอนเย็นนะครับก็จะมีการสังสรรค์สามัคคีในวันคล้ายวันสถาปนามหาวิทยาลัยครบรอบ 23 ปีโดยบุคลากรศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน ครับผมก็ขอเชิญชวนชาว มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์และก็ชาวนครศรีธรรมราชทุกท่านนะครับเข้าร่วมกิจกรรมในวันสถาปนามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครบรอบ 23 ปีในวันที่ 29 มีนาคม 2558 นี้ตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยครับสวัสดีครับ